พรบคอมพิวเตอร์ หรือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ คุณรู้จักคำนี้หรือไม่ บางท่านอาจเพียงแค่เคยได้ยิน แต่บางท่านอาจจะเกิดคำถามว่ามันคืออะไรกันนะ ดังนั้นมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าพฤติกรรมใดบ้างที่อาจจะทำให้คนติดคุกโดยไม่รู้ตัว
ข้อหนึ่งหากเจ้าของระบบหรือข้อมูลไม่อนุญาตแต่มีผู้แอบเข้าไปใช้ในระบบหรือพื้นที่มีความผิดโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน ข้อสองหากแอบไปรู้วิธีการเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นแล้วเที่ยวเอาไปป่าวประกาศให้ผู้อื่นรู้หรือทราบวิธีการเข้าสู่ระบบนั้นๆมีความผิดโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับข้อที่สามข้อมูลของผู้อื่นที่เขาเก็บรักษาเอาไว้อยู่ดีๆแต่แอบไปรู้เอาข้อมูลของเขามาอันนี้เนี่ยมีความผิดโทษจำคุกไม่เกินสองปีข้อที่สี่ในกรณีที่ผู้อื่นส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบบส่วนตัวผู้ที่ไปดักจับข้อมูลของเขามามีความผิดโทษจำคุกไม่เกินสามปีครับ ข้อที่ห้าในกรณีที่ระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลของผู้อื่นทำงานอยู่ดีๆแต่มีมือบอนไปปรับเปลี่ยนแก้ไขจนผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือเกิดความเสียหายมีความผิดโทษจำคุกไม่เกินห้าปีข้อที่หกในกรณีที่ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นทำงานอยู่ดีๆแต่มีผู้มาแพร่ไวรัสโทรจัน worm สปายแวร์ต่างๆจนระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเกิดความเสียหายความผิดนี้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีครับข้อที่เจ็ดหากทำผิดในข้อที่ห้าและหกแล้วเกิดเป็นความเสียหายพังพินาศใหญ่โตโทษดังกล่าวเนี่ยจะเพิ่มเป็นคุกสิบปีขึ้นไปเลยนะครับข้อที่แปดในกรณีของการส่งข้อมูลหรืออีเมลไปยังบุคคลต่างๆซ้ำๆโดยที่อีกฝ่ายไม่ต้องการข้อมูลดังกล่าวเลยจนทำให้เกิดความเบื่อหน่ายรำคาญใจอันนี้ก็มีโทษเหมือนกันนะครับความผิดนี้มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ ในกรณีที่สร้างโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์เพื่อให้ใครนำไปทำเรื่องแย่ๆดังที่กล่าวมาในข้างต้นเนี่ยความผิดนี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีการเผยแพร่รูปข้อมูลที่มีลักษณะเป็นสื่อลามกอนาจารความผิดนี้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี การโกหกหลอกลวงให้ข้อมูลอันเป็นเท็จรวมไปจนถึงการท้าทายอำนาจรัฐความผิดนี้เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีการนำรูปหรือข้อมูลของผู้อื่นมาดัดแปลงตัดต่อทำให้เกิดความเสื่อมเสียอับอายหรือเสียหายความผิดนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามปี นอกจากนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์หากยอมให้เกิดหรือปล่อยให้เผยแพร่ข้อมูลที่มีความผิดตามข้อเจ็ดข้อแปดและข้อเก้าก็ถือว่ามีความผิดเช่นกันมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ยังมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกมากมาย ทั้งการกระทำที่เจตนาและไม่เจตนา พรบคอมพิวเตอร์นี้ จะใช้ดูแลเราในการใช้เทคโนโลยีได้ หากทุกๆคนหันมาสนใจ อย่าไปละเลยมัน คุณก็จะได้รับประโยชน์ไปเต็มที่ อย่าลืมนะคะ หันมาสนใจเพื่อประโยชน์ของทุกคนกันค่ะ
Just like animals, animals, like animals, just like animals.